หากมีการสูญเสีย ศิษย์เก่าแม่โจ้ท่านใดท่านหนึ่ง เราก็มีการประกอบพิธีกรรม ด้วยการร้องเพลงประจำมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เพื่อเป็นการไว้อาลัย และส่งดวงวิญญาณของศิษย์เก่าผู้นั้น ขึ้นสู่สรวงสวรรค์ ในสัมปรายภพ ซึ่งในวันนี้เพื่อนๆแม่โจ้ สี่สิบแปด คน ที่มาในพิธีนี้เพื่อจะส่งดวงวิญญาณของ คุณภาณุวิจิตรปัญญารักษ์ ขึ้นสู่สรวงสวรรค์ในชั้นปยภพด้วยเทอญ พี่ กอดคอน้อง น้อง กอดตัวพี่ เพื่อน กอดคอเพื่อน แม่ ชัยโย พวกเรา แม่ ชัยโย พวกเรา แม่ ชัยโย พวกเรา ไม่ เขา พวกเราชัยโย ช่วยกัน เพื่อแม่โจ้ ของเรา หากเราไม่ยอมให้ด้อยถอยลง ตั้งต้องคำชูให้สูงจะรุ่งสี เกี่ยวข้าวเรื่องอยู่ที่ใดชัยต้องมีเกี่ยวข้าวเรื่องสามสีที่คือดวงใจ เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราไม่ให้ต่ำลง เชื่อเถิด เชื่อเถิด เราพัฒนาทั่วไป ปัญญาวิชาและกีฬาใดๆ เราต้องประคองเอาไว้ระดับที่ดี